น้องใบตองขอพากลับมาแถวถนนศรีนครินทร์กับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดยืนหนึ่งคนแน่นตลอดทั้งวันจะเป็นร้านไหนนั้นตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวถนนศรีนครินทร์เขาบอกว่าย่านนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยืนหนึ่งที่การันตีว่าคนแน่นตลอดทั้งวันที่เด็ดของเขาก็คือน้ำซุปสูตรเข้มข้นใช้หมูใช้เนื้อวันหนึ่งเนี่ยกว่าร้อยกิโลกรัมนะคุณผู้ชมวันนี้จะพาไปเปิดเคล็ดลับของเศรษฐีป้ายแดงคนนี้กับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านนอกค่ะ
และนี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านนอกที่ตั้งอยู่ถนนศรีนครินทร์ภายในร้านจะตกแต่งในสไตล์ไม้วินเทจโซนด้านหน้าจะเป็นโซนที่ทำเมนูก๋วยเตี๋ยวทั้งลวกปรุงตุ๋น ส่วนด้านในครัวจะเป็นจุดทำเมนูอาหารตามสั่งต่างๆโดยที่ร้านจะมีเมนูกว่าเกือบร้อยเมนูโดยความเด็ดของที่ร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่น้ำซุปเนี่ยโอ้ยเข้มข้นจัดจ้านมีทั้งหมูและเนื้อโดยเจ้าของร้านจากฝีมืออดีตเชฟทำทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดเคล็ดลับกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านนอกกันเลยครับ
ลูกค้าเยอะมากพี่แก้มสวัสดีค่ะ
ไปไปสวัสดีค่ะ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 
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านนอกทำไมต้องชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านนอก
ค่ะ คือเราเป็นคนบ้านนอกด้วยแล้วคือมันอยากให้แบบสบายๆเข้าได้ทุกชนชั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ ทานง่ายๆ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วที่ร้านเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างมีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวไหม
เด่นๆแล้วก็จะเป็นน้ำตกต้มยำบ้านนอกต้มยำน้ำใส
ต้มยำน้ำใส
น้ำข้น
น้ำข้นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านมีกี่ไซส์ราคายังไงบ้างคะ
จะมีสามไซส์หมูกับเนื้อสดเนี่ยจะมีไซส์เล็กชามละยี่สิบห้าบาทแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชามใหญ่หมูห้าสิบห้า
หมูห้าสิบห้าแล้วก็
ค่ะแล้วก็พิเศษเลยก็เจ็ดสิบ
พิเศษทีนี้อยากรู้ว่าเรามีขายทั้งหมูทั้งเนื้อเราแยกหม้อน้ำซุปยังไง
ค่ะ ค่ะ หม้อเนี่ยเราหลักๆเลยเนี่ยเราขายคนที่เขากินได้ทั้งเนื้อทั้งหมู
อ่า
คือเราไม่ได้แยก
ค่ะ น้ำสต๊อกอ่ะเป็นน้ำซุปกระดูกหมู
ในนี้ไม่ได้ เป็นกระดูกหมู
โอเคแต่นอกจากน้ำซุปแล้วเนี่ยทีเด็ดของก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่เนี่ยก็คือนมชมพู
ใช่ ค่ะ อ่าอันเนี้ยสูตรเราเนี่ยเราคิดเองถ้าเผื่อใส่เลือดอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีความเป็นเลือด
ไม่ละมุน
มันไม่ละมุน
เออ
เราใส่นมชมพูสูตรร้านเราเข้าไปมันจะกลายเป็นกลมกล่อมเราข้ามขั้นตอนมาก่อนแล้วกันในนี้มันร้อนแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องให้เดือดพุ่งมากแล้วอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ การเติมนม
จะทำให้ เติมนมชมพูไป
นมชมพูนะไม่ใช่นมเฉยๆนะ
ในระหว่างเติมเราก็ต้องตีไปด้วย
อ๋อเลือดก็ต้องตีไปแล้วก็ใส่ไปเพื่อให้มันแบบนัว
ตีตีค่ะ ใส่ไป เดี๋ยวดูว่าความ นะ
อุ้ยหอมอ่ะ
สีกลิ่นมันจะมาละ
อ๋อ
สีมาละเห็นไหม
หอม
จาก
สีดำๆอ่ะเข้มๆสีมันเริ่มเป็นสีน้ำตาล่โกโก้อย่างงี้
อ่าเริ่มนัวเริ่มนมมาละ ใช ใช่ค่ะมาละ
โอเค
ตัวเนี้ยเราก็ผสมไป
ค่ะ แล้วหมูกับเนื้อที่ใช้ก็ต้องผ่านการหมักก่อนถูกไหมคะ
หมักค่ะหมักหมดค่ะทุกอย่างหมักหมดเลย
แล้วอย่างต่อวันเราใช้เนื้อสัตว์ที่ร้านเยอะแค่ไหน
รวมแล้วทั้งหมดตับเติบกระดุงกระดูกก็ห้าสิบกว่าโล
ค่ะ อ่าทุกๆส่วน เนื้อก็ครึ่งๆอะประมาณครึ่งๆตกวันหนึ่งร้อยโลประมาณ
เนื้อก็แยก เกือบเกือบ
มาถึงร้านแล้วขอเปิดสูตรเมนูเด็ดสักหนึ่งเมนูนะพี่แก้ม
น้ำตกต้มยำหม้อไฟค่ะ
ของทางร้านนะคะเดี๋ยวไปเปิดสูตรก่อนที่จะมาทำเราต้องไปหมักหมูแล้วก็ตับกันก่อนไปเข้าครัวกันค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะค่
ได้เวลาตามไปเปิดสูตรการหมักหมูและเนื้อเขามีเทคนิคอะไรบ้างนั้นเราขออุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ไม่ได้เงินเดือนเลยไม่มีเงินให้ตัวเองต้องเอาเงินของตัวเองมาจ่ายให้ร้าน
ก็คือต้องบริหาร
หมุน ต้องหมุนร้านบริหารร้านไปให้ได้ไม่ได้เงิน
ยอมตัวเองไม่ได้เงิน ลงแรงอย่างเดียวเลย
เปิดร้านอาหารนี่กลัวอะไรกินข้าวที่ร้านขอให้ร้านอยู่ได้ขอให้มีเงินให้พนักงาน
อ่าพนักงานต้องมี
พนักงานต้องมาก่อน
ประทังชีวิตด้วยอาหารในร้านเนี่ยแหละ
โอ้เกือบสองปีนะไม่ใช่แค่ปีเดียวนะ
หรอ
เศรษฐีป้ายแดง
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านนอกต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะพาไปเปิดเคล็ดลับทำยังไงถึงหมักหมูและเนื้อให้ออกมานุ่มน่าทานขั้นตอนจะมีอะไรบ้างตามไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยววันนี้จะพามาเปิดสูตรการหมักหมูกับหมักตับนะคะดูว่าก่อนที่จะไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นหมู
งั้นดู ค่ะ
หมูหนึ่งก็จะใช้หนึ่งช้อนชานะคะตัวเนี้ยจะใส่แค่ครึ่งช้อน
ค่ะ พริกไทย
เฉพาะตับ หมูไม่ใส่ลดความคาวใช่แล้วก็อันนี้เป็นผงปรุงรสแล้วก็จะใส่หนึ่งโลต่อหนึ่งช้อนชาเท่ากัน
ปรุงรส เท่ากัน ผงหมัก
ผงหมัก
ค่ะ
ผงหมักตับเราจะไม่ใส่เราจะใส่เฉพาะ
อ๋อ หมู
หมูใช่กระบวยเต็มๆเลยค่ะ
น้ำมันหอยหนึ่งกระบวย
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวก็
หนึ่งกระบวย
หนึ่งเหมือนกัน
หนึ่งกระบวย
หนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกัน
อันเนี้ยมันจะเป็นน้ำมันที่เราเจียวกระเทียมเจียวหมูด้วยนะเราจะใส่น้ำมันตัวนี้ลงไป
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
เหมือนกัน
ใช่แล้วก็มีอีกนิดนึง
ค่ะ
เราจะใส่น้ำ
น้ำเปล่า
น้ำ ก็จะให้เป็นน้ำเย็นนิดนึงนะคะมันจะนุ่มไวกว่า
ขยำให้เข้ากัน
ขยำเลย
แปลว่าสูตรนี้เราไม่ต้องหมักทิ้งไว้นาน
ไม่ต้องหมักทิ้งไว้ค่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็
ใช้ได้โอเคอันนี้ก็คือเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
และเดี๋ยวเราไปทำเมนู
หม้อไฟน้ำตกต้มยำบ้านนอก
โอเคไปลุยค่ะ
ได้ค่ะ ไปเรียบร้อยค่ะ
โอ้โห พิถีพิถันตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบเครื่องปรุงหมักหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็มาเปิดอีกหนึ่งเมนูเด็ดนั่นก็คือหม้อไฟน้ำตกต้มยำวิธีทำและสูตรเด็ดจะเป็นยังไงนั้นตามไปชมกันต่อเลยครับ
เดี๋ยวจะมาเปิดสูตรหม้อไฟน้ำตกต้มยำดูสิว่าจะออกมาเป็นยังไงอ่าใส่อะไรไปแล้วนะ
ก็มีน้ำปรุงเสร็จแล้วก็ต่อด้วยเลือดค่ะกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
พริก
คั่ว
เราเน้นรสจัดเลยค่ะ
อันนี้ผักโรยละ
ผักโรยได้ค่ะแล้วก็ใส่น้ำส้ม
ต่อด้วย น้ำส้ม
ถั่วหนึ่งช้อนก่อน
ถั่วด้วยเพราะเป็นต้มยำ
โอเคเสร็จแล้วเราก็มาใส่เนื้อสัตว์ก็จะเป็นลูกชิ้นเอ็นหมูที่นี้จะมีแต่ลูกชิ้นเอ็นนะคะ
โอเค อ่าอันนี้คือหมูที่หมักเมื่อกี้นะคะ
หมูที่หมักค่ะหมูที่หมัก
แล้วก็ตับที่หมักไว้ลวกแล
ตับที่หมัก้ไว้ค่ะลวกไว้แล้ว
ว ค่ะต่อด้วย
ต่อด้วยไส้ค่ะ
น้ำเดือดมาก
น้ำต้องเดือดค่ะเพราะว่าเราใส่เลือดสดเราก็ตักเลย
เอาล่ะตักน้ำลงไป ลงไปเสร็จแล้ว
เออแผ่ลงไปนี่ขายที่ร้านก็จะประมาณนี้เลย
เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือหม้อไฟน้ำตกต้มยำนะคะพร้อมชิมแล้วค่ะ
ต้มยำ
เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับเมนูเด็ดของที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านนอกจัดกันมาแบบเต็มโต๊ะหน้าตาแต่ละเมนูเนี่ยขอบอกเลยว่าน่าทานสุดๆว่าแต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามน้องใบตองไปชิมพร้อมกันเลยครับ
มาแล้วค่ะจัดเต็มเต็มโต๊ะแบบนี้เลยทุกคนค่ะหม้อไฟต้มยำน้ำตกหมูสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ มันมีความหอมถั่ว มีกุ้งแห้งแล้วรสชาติก็คือแบบอร่อยเลยเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานนิดๆกลมกล่อมมากอร่อยหรือจะเป็นบะหมี่ต้มยำน้ำข้นนะคะเจ็ดสิบห้าบาทจ้า เส้นบะหมี่เขาลวกดีมากเลยอ่ะมันจะมีความเด้งๆกรุบๆอยู่อ่ะเปรี้ยวเค็มหวานมันๆนัวๆเข้มข้นมากไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยและก็ด้านนี้คือข้าวผัดบ้านนอกกุ้งนะคะแปดสิบบาท อร่อย แต่เคี้ยวไปแล้วมันมีแบบรสสัมผัสของแครอทมันจะมีความกรุบๆเขาผัดมาแบบแห้งกำลังดีมีหอมกลิ่นกระทะนิดๆต่อด้วยด้านหน้านี่นี่คือซุปเปอร์บ้านนอกนะคะแล้วก็จิ้มกับ น้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้ เปื่อยเลยอ่ะมันมีความหอมเครื่องพะโล้จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือเด็ดและก็นี่ค่ะกากเจียวผัดพริกขิงทุกคน เอาข้าวสวยมาเลยอันเนี้ยกินกับข้าวน่าจะอร่อยมากหรือว่าใครจะสั่งเป็นแบบเปล่าๆเป็นถ้วยทานกับก๋วยเตี๋ยวเขาก็มีขาย อร่อยทุกคน
อิ่มอร่อยกับเมนูของที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านนอกกันไปแล้วต่อไปก็ได้เวลามาพูดคุยถึงเส้นทางของชีวิตของอดีตเชฟยอมทุบหม้อข้าวใช้เงินก้อนสุดท้ายเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเจอวิกฤตการเงินเคยยอมอดกินแต่อาหารในร้านนับปีเพื่อให้ร้านอยู่รอดเกิดอะไรขึ้นไปฟังเรื่องราวนี้กันครับ
ก่อนหน้าที่พี่แก้มจะมาเปิดร้านเป็นของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
เป็นเชฟมาก่อนด้วยถูกไหม
เป็นกุ๊กเป็นเชฟอาหารไทยอาหารยุโรปพี่ไปสมัครงานเนี่ยเขาให้เงินเดือนเจ็ดพันห้ามั้ง
อ๋อเหรอ
จบปริญญาตรีนะ
เหรอ
เอาเลยดีใจมากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยประเด็นคือเราตัวอ้วน ความจริงอ่ะในครัวเขาไม่ต้องการหรอก
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราเนี่ยอ้วนแล้วทำงานได้ไหมเกะกะครัวไหมคล่องแคล่วหรือเปล่าขี้เกียจไหมเนี่ยมันคือปัญหาของคนตัวอ้วนค่ะ
เหรอ เราก็เลยได้พิสูจน์ตัวเองว่าเราไม่ได้เป็นปัญหาเลยเราทำทุกอย่างเหมือนเหมือนคนอื่นๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทำหมดทำหมดปีนเช็คของเช็คสต็อกก้มล้างทำหมดทุกอย่างค่ะ
และจุดไหนที่เป็นจุดที่ตัดสินใจว่าโอเคประสบการณ์ที่สั่งสมมาพอแล้วจะมาตั้งตัวแบบเปิดร้านเป็นของตัวเอง
พอดีว่าขับรถมาทำงานผ่านเส้นนี้พอดีถนนศรีนครินทร์
อ่า
และเขากำลังก่อสร้างร้านนู้นร้านนี้แล้วก็มีที่ว่างแล้วเขาก็เขียนว่ามีพื้นที่ว่างให้เช่าลองไปติดต่อเขาดู
อ่าไปถามดู
ใช่เขาก็บอกโอเคเขาก็ถามเราว่าเราจะขายอะไรบอกกับเขาไปว่าเราอยากขายส้มตำโอ้ส้มตำไม่ได้มีแล้ว
อ๋อ อ่าห้ามซ้ำด้วย
อ้าวตายละส้มตำไม่ได้มีแล้วอ่ะข้าวแกงอุ้ยเราถนัดเลยข้าวแกงมีแล้วอาหารตามสั่งมีแล้ว
อ่า
นู่นนี่นั่นมีแล้วเอาอะไรดีว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อ
อ่างั้นบอกเขาไปเลย
พูดไปก่อน
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือพูดไปก่อน
ทำเป็นไหม บอกไปก่อน
ไม่เคยก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วกันอ้อโอเคได้
อ้าวก๋วยเตี๋ยวเรือยังไม่มี
ยังไม่มีคนขาย ใช่ค่ะ
ก็เลยได้ตกลงเช่าเป็นพื้นที่ตรงนี้
เช่าเลย
แล้วแล้วทุนน่ะทีเนี้ยเงินทุนน่ะ
คือทุนเนี่ยมันเป็นคือตอนนั้นน่ะเราเปิดร้านเล็กๆไว้ร้านหนึ่งก็พอมีก็เล็กๆอยู่บ้างพอเราเอาปุ๊บต้องจ่ายค่าเช่าค่านู่นค่านี่นะล่วงหน้านะ
อืม ค่าเช่า ต้องตกแต่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะค่าก่อสร้างนู่นนี่นั่นโอ้โหเยอะ ไม่พอไม่พอก็เลยไปคุยกับพ่อคุยกับน้องชายซึ่งพ่อกับน้องชายตอนนั้นอยู่อเมริกาเราก็เลยบอกเออขอขอยืมหน่อยของพ่อกับของน้องคนละหนึ่งแสนบาท
ไม่พอ ประมาณสองแสน
สองแสนกว่าบาทลงทุนไปประมาณหกเจ็ดแสนจังหวะรุ่นน้องเนี่ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ว่าเขาขายอยู่ต่างจังหวัดเราอยากรู้เราก็เลยไปดูไปดูเขาว่าเฮ้ยมันต้องทำอะไรมันยังไงเราก็ลองไปชิมเขาดูก่อนอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ถ้าทำแล้วทดลองต้องทิ้ง
ค่ะ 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 เสียไปเลยนะ
เราต้องทิ้งนะ
ทิ้งเงินไปเลยแหละอืม
ต่อให้คนกิน ก็คงไม่หมดหรอก
ยังไม่ได้ชิมเลย
ชิมวันแรกเลยไม่ชิมไม่ทำให้ใครชิมทั้งนั้น
ทำแบบนี้แหละขายเลย
เปิดวันแรกขายเลย
เป็นไงวันแรก
ทดลองเลย เละเทะค่ะ
เละเทะจากลูกค้าบอกหรือจากอะไรบ้าง
ไอ้คำว่าเละเทะเนี่ยหมายถึงว่าเราด้วยความที่เราไม่เคยรับ ลูกค้าขนาดนี้รสชาติไม่นิ่งเค็มไปหวานไปไม่เข้มข้นไปอันนี้เข้มไปเส้นแข็งไปเส้นนิ่มไปแต่ละชามไม่เหมือนกันเลยสักชามหนึ่งเอาแล้วทำทำไงดีตายแล้ว
อ่า อ่าค่ะ แต่ละชามไม่เหมือนกันเลย
ลูกประสบการณ์
ค่ะ
ให้มันผ่านวันนี้ไป
อืม
ให้มันผ่านไปให้ได้
กว่ามันจะผ่านปีแรกมา
โหลากเลือดเลยค่ะไม่ได้เงินเดือนเลยไม่มีเงินให้ตัวเองต้องเอาเงินของตัวเองมาจ่ายให้ร้าน
ก็คือต้องบริหาร
หมุน ต้องหมุนร้านบริหารร้านไปให้ได้ไม่ได้เงิน
ยอมตัวเองไม่ได้เงิน ลงแรงอย่างเดียวเลย
เปิดร้านอาหารนี่กลัวอะไรกินข้าวที่ร้านขอให้ร้านอยู่ได้ขอให้มีเงินให้พนักงาน
อ่าพนักงานต้องมี
พนักงานต้องมาก่อน
ประทังชีวิตด้วยอาหารในร้านเนี่ยแหละ
โอ้เกือบสองปีนะไม่ใช่แค่ปีเดียวนะเกือบสองปีเพราะอย่าลืมนะในระหว่างนั้นเรามีหนี้รถเรามีหนี้นู่นนี่นี่นี่นั่นที่ยืมมาด้วยไม่เคยจ่ายเขาเลยไม่จ่ายเลยเพราะว่ามันจ่ายไม่ได้
หรอ หรอ อืม ที่ยืมมา เคยแบบ ไม่ทำแล้วได้ไหม
โอ้โหนอนร้องไห้เลย
ปิดร้านเลยได้ไหม
ไม่เคยคิดปิดเลยนะแต่แต่ที่มันร้องไห้คือเราจะ
หรอ
พรุ่งนี้เราจะทำยังไงมันเครียดตรงที่เราจะต้องหาเงินแต่มันมีความสุขที่เราทำงาน
มันเป็นความสุขเพราะว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ
ใช่ใช่ค่ะคือพอเรามาเปิดร้านแล้วเนี่ยพอเราไปทำร้านอาหารแล้วเนี่ยเรารู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยเราเรารักว่ะตรงนี้เอามาแก้ไขไปเรื่อยๆแก้ไขไปเรื่อยๆน้ำเป็นยังไงทุกวันนี้เอาตรงๆนะพี่น้ำพี่ถามว่าสูตรนิ่งไหมไม่นิ่งเราพยายามดูทุกวันทำทุกวันไม่ให้ลูกค้าเนี่ยมาแล้วรู้สึกผิดหวังคือแก้มเนี่ยมารอดจริงๆตอนโควิดเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเอาละมันต้องขาย
ค่ะ
เดลิเวอรี่ละต้องเข้า Grab เข้า ไลน์ แมน ละวันแรกเปิดปุ๊บ ขาย Delivery เฉพาะหน้าร้านได้ สี่พันห้าร้อย ต้องเพิ่มอาหารให้มันหลากหลาย
อ๋ออันนี้ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งของร้านได้ครบ
จุดเปลี่ยนเลย เข้าร้านเดียวครบทุกอย่างทำยังไง ก็เลยมาเพิ่มเมนู
เป็นข้าว
อ่ะข้าวอาหารตามสั่งแบบอาหารแบบบ้านนอกบ้านนอกขายแค่
ตามสั่ง
Delivery อย่างเดียวแต่อยู่ที่สามหมื่นใช่ค่ะ
ทีนี้ก็ทำให้คนรู้จักร้านมากขึ้น
ใช่ค่ะ
หลังจากโควิดผ่านไปก็มีจุดเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้มีคนมารีวิว
ใช่ค่ะ คือมีคนมารีวิวใน TikTok ในอะไรเนี่ยหลายคน แต่ที่พลิกชีวิตเลยคือพี่มาวิน ไอ้หนี้ที่มันมีอยู่เนี่ย พี่มาวินทำให้หมดภายในเดือนเดียว
หรอ
จ่ายหนี้หมดเลย ทุกวันนี้ยังนึกถึงระลึกนึกถึงบุญคุณพี่มาวินกับพี่ตู่โอ้
ฝากบอกพี่มาวินได้นะคะ
มีของจะให้ค่ะพี่ มีของเก็บไว้กับตัวตลอด
เป็นอีกหนึ่งคนที่นอกจากคิดบวกแล้ว ก็มีที่พึ่งทางใจด้วยใช่ไหมพี่แก้ม
ค่ะใช่ค่ะเอ่ออาจารย์ที่ช่างศิลป์ก็บอกมาตลอดว่ามีอะไรให้นึกถึงองค์พ่อ
ถึงพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศก็บอกกับท่านว่าเราจะไม่ทานเนื้อ มีวันหนึ่งต้องไปงานแต่งงานเพื่อนเพื่อนเป็นอิสลาม
ไม่มีหมู
ไม่มีหมู
อ่ะ
<laughs> ไม่มีหมูแล้วมีแต่เนื้อกับไก่เอาวะซุปหางวัว
เอออ่ะเออ ไม่เป็นไรมั้ง
<laughs> ไม่เป็นไรมั้งก็เลย อ่ะ กินไปกินไป จนวันหนึ่งวันที่เราเอ็นทานติดที่ลาดกระบังเอ่อดีใจมากโหเอ็นทานติดแล้วบอกครอบครัวโอ้ยจะได้เข้ามหาลัย้เข้าลาดกระบังแล้ว
ติดแล วเออ
ผลที่ช่างศิลป์ออกมาว่า ติดศูนย์ติดรอตัวนี้อยู่ ไม่จบ
จะจะไม่ได้ต่อ
จะไม่ได้ต่อถ้าตัวนี้
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน โอ้โห ไปหาคุณครูไปหาอาจารย์ ผู้ช่วยผอ. ด้วยความที่เราเป็นเด็กอ้วนเขาก็เอ็นดูด้วยเขาก็มาบอกว่า เอ้ยทำยังไงเนี่ย ติดอะไรของอาจารย์คนไหนหนูก็เลยบอกว่าเนี่ยหนูติดของอาจารย์คนนี้โหอาจารย์คนนี้ใส่หัวเลย คุณครู
ไม่ปล่อย
คุณครูทุกคนก็ใส่หัวคือยากมาก
ไม่รู้จะช่วยยังไงอารมณ์นั้น
ไม่รู้จะช่วยยังไงเขาบอกเลย เอางี้ ให้ธูปมาเรามาเก้าดอก มึงไปไหว้องค์พ่อไปไหว้องค์ปู่ตอนไปจุดธูปปักวุบขึ้นมาเลยค่ะ
ภาพมา
ภาพมาเลย เอ้ย เราพูดไว้ว่าเราจะไม่ทานเนื้อ จุดธูปปุ๊บบอกองค์พ่อ
ขอขมาอย่างเงี้ย
ลูกขอขมา ขอให้อาจารย์กลับมาเซ็นให้ลูก แล้วลูกจะสักองค์พ่อไว้ที่ตัวตลอด แล้วจะไหว้องค์พ่อตลอดในทุกๆวัน แล้วลูกจะไม่ทานเนื้ออีกเลย จะไม่แตะต่อให้เนื้อพิเศษพิโสสวรรค์ส่งมาขนาดไหน ลูกจะไม่กินอีกเลยตลอดชีวิต กลับมากำลังเดินเข้ามากำลังจะมานั่งรอ ยังไม่ทัน
ยังไม่นั่งนั่งเลย
ยังไม่ทันนั่งเลยค่ะ รถอาจารย์คนเนี้ยจอดขับมาจอดจึ๊บ
ขับมา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วไปเลย
แค่นั้นเลย
<laughs> ไม่พูดอะไรกับเรา
หลังจากนั้นพี่แก้มก็ไม่ทานเนื้ออีกเลยเอาแต่ที่ร้านขาย
ไม่เคยทานเนื้อเลยจนถึงทุกวันนี้ เราชิม แต่ว่าชิมก็จะมององค์พ่อแล้วบอก
บอก
แล้วก็คายทิ้ง
แล้วพี่แก้มคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จในการทำร้านอาหาร
สู้ใส่ใจ สู้อย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกลูกค้า
จริงๆเนี่ยสิ่งสำคัญของการแบบเปิดร้านก็คือคุณภาพการควบคุมคุณภาพฝากร้านหน่อยพี่แก้มค่ะ
คุณภาพ ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแก้มนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านนอกนะคะ สาขาหนึ่งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์นะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ยังไงก็ลองมาอุดหนุนกันได้นะ วันนี้ขอบคุณพี่แก้มมากๆขอบคุณคะ
ได้ค่ะพี่ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณรายการขอบ่คุณมากๆค่ะ
แล้วก็ โอเค
<laughs> วนอยู่เนี่ย
ยังยังอ่ะยังก็ถ่ายก่อน ยังยังก็ถ่ายก่อนก็ได้นะเอากล้องสี่กล้องห้าไปก่อนละกัน